เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2563 นะครับ หลังจากที่สำนักงานประกันสังคมโดยนายสุทธิ สุโกศลนะครับ ปลัดกระทรวงแรงงานนะครับ ในฐานะประธานคณะกรรมการประกันสังคมนะครับ แถลงมติเยียวยาให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมในมาตรา 33 นะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับ โดยกำหนดให้โควิด-19 เนี่ยนะครับถือเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับที่ทำให้ลูกจ้างผู้ประกันตนเกิดการว่างงานเป็นจำนวนมากนะครับ และกองทุนประกันสังคมนะครับจะต้องจ่ายเงินเยียวยากรณีว่างงานเพื่อเยียวยาผลกระทบนะครับอยู่ที่62% ของค่าจ้างรายวันนะครับ โดยในระยะช่วงเวลาเนี่ยนะครับต้องไม่เกิน 90 วัน หรือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,080 นะครับถึง 8,000 บาทนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับมีผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ในครั้งนี้นะครับ ที่ลาออกเลิกจ้างนะครับอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านคนนะครับแล้วก็ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ตรงๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ 3.5 แสนคนรวมถึงรัฐสั่งปิดสถานประกอบการด้วยถึง 8 แสนคนนะครับผู้ประกันตนทั้งหมดรวมแล้วนะครับมีทั้งหมด 11 ล้านคนนะครับ หลังจากดำเนินการตามขั้นตอนนะครับของประกันสังคมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับประกันสังคมจะสามารถจ่ายเงินได้เร็วสุดในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะครับซึ่งประกันสังคมรู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่ามีใครได้รับผลกระทบบ้างนะครับประมาณ 700,000 คนนะครับที่ว่างงานอยู่ในระบบขณะนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับเพื่อขอรับเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับในระบบของประกันสังคมนะครับซึ่งขั้นตอนก็ไม่ได้ยากนะครับพร้อมแล้วเราไปชมคลิปกันเลยครับ สำหรับลูกจ้างแรงงานที่ได้รับผลกระทบนะครับจากสถานการณ์โควิด-19 เนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับในขั้นตอนการขอรับเงินเยียวยานะครับในกรณีว่างงานเนี่ยนะครับให้ท่านไปที่เว็บไซต์ sso.go.th นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้อีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นนะครับให้ท่านไปคลิกที่กรอกแบบฟอร์มขอรับประโยชน์ทดแทนนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านก็จะมี แบบฟอร์มให้ขึ้นมานะครับท่านก็ติ๊กนะครับ ข้อ1นะครับแบบฟอร์มขอรับผลประโยชน์กรณีว่างงานสำหรับลูกจ้างผู้ประกันตนนะครับอันนี้ให้ติ๊กนะครับกรณีว่างงานในข้อที่1นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับท่านก็จะพบหน้าตาของแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์นะครับขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมกรณีว่างงานมาตรา 33 เท่านั้นนะครับย้ำว่ามาตรา 33 นะครับให้ท่านคลิกลิงก์ที่ใต้นะครับ ที่ใต้แบบฟอร์มตรงนี้นะครับก็จะมีลิงก์อยู่นะครับให้ท่านกรอกเข้าไปนะครับโดยชื่อลิงก์เนี่ยนะครับท่านสามารถกรอกแบบฟอร์มยื่นกรณีว่างงานได้ผ่านเว็บไซต์นี้นะครับมันก็จะมีลิงก์อยู่ใช่ไหมฮะท่านก็คลิกเข้าไปครับ มาถึงขั้นตอนที่5นะครับเมื่อท่านคลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะครับให้ท่านกดรับทราบนะครับนะฮะให้รับทราบนะครับว่าแบบฟอร์มนี้นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีสิทธิ์กรณีว่างงานเท่านั้นนะฮะนะครับมาตราอื่นหรือกรณีอื่นๆเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวข้องเด็ดขาดนะครับให้ท่านติ๊กรับทราบนะครับ เมื่อกดรับทราบแล้วนะครับในขั้นตอนที่6เนี่ยนะครับท่านก็กรอกข้อมูลตาม ประจำตัวของท่านนะครับเริ่มตั้งแต่ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับที่อยู่นะครับต่างๆนะครับแล้วก็ ที่ทำงานนะครับจังหวัดนะครับก็จะเป็นข้อมูลของท่านนะครับข้อมูลมือถือนะครับก็กรอกรายละเอียดลงไปนะครับ นะครับเมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีกรอกเบอร์มือถือนะครับ อีเมลนะครับ ชื่อสถานประกอบการสุดท้ายที่ทำงานนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายที่ ทำงานนะครับ ที่หยุดงานนะครับ ในกรณีที่ถูกเลิกจ้างหรือถูกพักงานเนี่ยนะครับ ท่านก็ระบุวันสุดท้ายลงไปนะครับ ว่าท่านทำงานวันสุดท้ายวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ระบุลงไปนะครับ จากนั้นถัดมานะครับ ท่านกรอกนะครับข้อมูลนะครับจากงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านถูกลาออกเองนะครับ หรือถูกเลิกจ้างนะครับ รัฐบาลสั่งให้ปิดสถานประกอบการนะครับ กักตัวเนื่องจากสัมผัสนะครับนายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้นะครับ หรือนายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้เนื่องจากมีลูกจ้างสุ่มเสี่ยงติดเชื้ออะไรพวกนี้นะครับ ท่านก็ติ๊กนะครับในกรณีของท่านไปนะครับ และถัดมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลนะครับของการ รับเงินนะครับ นะให้ท่านกรอกนะครับชื่อธนาคารที่ใช้สำหรับการขอรับเงินนะครับ ลงไปนะครับ โดยธนาคารนั้นนะครับ จะต้องเป็นธนาคารที่ ตรงนะครับกับชื่อของท่านด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาธนาคารอื่นนะครับ ของบุคคลอื่นมาใช้แทนเนี่ยไม่ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเลขบัญชีธนาคารใช้สำหรับขอรับเงินนะครับ แล้วก็ความประสงค์นะครับ ยื่นเรื่องสำนักงานประกันสังคมที่ใดนะครับ ท่านอยู่ในเขตใดท่านก็ยื่นนะครับที่นั่นนะครับ ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพก็อยู่ในเขตต่างๆ ก็ท่านก็เลือกเขตไปนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็จะมีประกันสังคมจังหวัดนั้นๆอยู่นะครับ ท่านก็ระบุลงไปนะครับ จากนั้นก็ติ๊กที่ด้านล่างสุดเลยนะครับ รับนะครับ ขอรับรองนะครับ แล้วก็ยินยอมตามข้อความข้างบนนะครับ หมายความว่าข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ที่ท่านกรอกลงไปเนี่ยเป็นข้อมูลความจริงนะครับ ที่ท่าน ประสบจริงๆนะครับ ท่านก็ติ๊กรับรองให้เรียบร้อยนะครับ และเมื่อท่านกดรับรองแล้วนะครับ ให้ท่านกด Submit นะครับ ปุ่มสีม่วงที่ด้านล่างนะครับ หลังจากกด Submit แล้วนะครับ ก็จะพบกับหน้าตานะครับของ ระบบนะครับ หากเรากรอกข้อมูลสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตาก็จะบอกว่าขอบคุณนะครับที่ลงทะเบียนนะครับ หากใครกรอกไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ ท่านก็จะพบกับหน้าตานะครับแปลกๆนะครับ เหมือนบนหน้าจอตอนนี้นะครับ หน้าตาจะบอกว่า this is a request นะครับ question นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ หมายความว่าท่านกรอกข้อมูลยังไม่สมบูรณ์นะครับ หรือกรอกข้อมูลบางช่องนะครับ ขาดหายไปหรือตกหล่นไปนะครับ ท่านก็ไม่ต้องตกใจ ท่านก็ย้อนกลับไปนะครับกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หลังจากนั้นท่านก็กด รับรองแล้วก็กด submit อีกครั้งหนึ่งก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะนี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับที่เอามาฝากกันนะครับ การลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินชดเชยกรณีว่างงานนะครับ จาก ประกันสังคมนะครับ ในมาตรา 33 นะครับ แน่นอนนะครับว่าแรงงานทุกคนที่ทำงานเนี่ยนะครับ ก็ต้องอยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ เรียกง่ายๆว่าแรงงานในระบบนั่นแหละนะฮะซึ่งมาตรการในครั้งนี้เนี่ยนะครับ หลังจากที่ประกันสังคมได้ออกมาแถลงมติเยียวยาเนี่ยนะครับ ท่านก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยนะครับ ในระยะเวลาไม่เกิน 90 วันหรือ 3 เดือนนะครับร้อยละ 62 ของค่าจ้างรายวันนะครับนะฮะท่านได้ค่าจ้าง 100 บาทท่านก็ได้รับเงิน 62 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วท่านก็ได้รับเงินมากกว่านี้แน่นอนนะครับ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยนะครับมีผู้ว่างงานในขณะนี้นะครับถึงเกือบล้านรายนะครับ ท่านก็ค่อยๆลงทะเบียนนะครับ ไปลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินชดเชยกันนะครับ หากใครผิดหรือหากใคร ขั้นตอนไหนไม่ผ่านเนี่ยนะครับ ท่านก็ค่อยๆดูไปนะครับ หากมีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับการทำเนี่ยนะครับ ก็คอมเมนต์มาสอบถามใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมก็จะแนะนำทุกคำตอบนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ท่านจะได้ทำกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ